นี่ครับ กล้องกันบ้านหนองแวงครับ ขึ้นตอน ตีประมาณตีตีสาม จุ่มมีหนู มีอิน บอกว่า ผมอสมนะ อ้างว่าสันเนี่ย บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น บอกว่า กดที่ผมตายเห็นที่ผมตายก็ได้ นะครับ ตอนมีเขาอีเปียวนำ ดูเขาอีเปียว นะครับ เปรียวชีวิตแล้ว ครับ จากคืนนี้ ลูกอีดอนอีเขียวบักเข็มนะครับ หมู่สิบเจ็ดเขียวเข็ม ตัวนี้มักตัวเฮียนอีแปม ชุดหนึ่งตัวนี้เขียวเข็มเฮียนนั่น มีนางเบิก อย่ามายังขายอยู่ ตำรวจก็หาตรงนี้ อ้างตัวเป็นเด็กตำรวจ แต่ดาบได้เนี่ยแหละ ขืนมันจีอยู่ ปากเนี่ยข้าราชการเนี่ย แดกหัวคน เอาเคียงออกมาให้คนใส่จั่งใด เอาเคียงมือมาขายดิหมอมึง ฝากที่ได้บ้านหนองแวง